ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน各位听众大家好
各位听众大家好
ดิฉันนางสาวการะเกดเอี่ยมพงไพฑูรย์
และกับผมนายประกรณ์วิทย์กีรติมากุล
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสอนภาษาจีนชุดภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวกรุงเทพในตอนที่แล้วเราทั้งสองคนก็ได้พาทุกท่านไปยังศูนย์กลางการค้าของกรุงเทพมหานครกันไปแล้วในครั้งนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับตลาดกลางคืนซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทั้งยังเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วยค่ะดิฉันขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกกับการเดินทางในครั้งนี้เลยค่ะ
第12课，河边夜市。
ตอนที่ 12 ตลาดกลางคืนริมน้ำเรามาฟังบทสนทนากันเลยนะคะ那个大大的摩天轮是什么地方？
那里是曼谷最新最大的河边夜市，叫做 Asiatique。
曼谷的夜市真多，我有点分不清了。那个河边夜市是什么市场呢？
这个市场位于湄南河河边，以前是个没人用的旧仓库，如今改造为又干净又漂亮的夜市了。
听起来挺有意思的。
因为河边夜市的面积很大，现在已经成为亚洲最大的夜市了。
我们可以坐轻轨去吗？
可以，不过下了轻轨之后还要搭船，我觉得开车去比较方便。
我想坐那个摩天轮，星期六晚上你可以带我去吗？
当然可以。
ดิฉันขออนุญาตอธิบายบทสนทนาให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ประโยคที่ 1
那个大大的摩天轮是什么地方？
ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ๆอันนั้นคือสถานที่อะไร หน้า นั้น ถ้าเกิดเราจะใช้คำว่านี้เราใช้คำว่าเจอเก้ออัน เป็นลักษณะนามของคำว่าชิงช้าสวรรค์ค่ะ ต้า ใหญ่ ตรงข้ามกับคำว่าเฉียว ซึ่งแปลว่าเล็ก ต้าต้า เป็นการนำเอาคำคุณศัพท์คำเดิมมาซ้ำกันสองครั้ง เพื่อทำให้ประโยคดูนุ่มนวลขึ้น เตอะ ของหรือที่ หมอเทียนหลุน ชิงช้าสวรรค์ ต้าต้าเตอหมอเทียนหลุน ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่那个大大的摩天轮ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ๆอันนั้นชื่อเป็นหรือคือ什么อะไร什么地方สถานที่อะไร
那个大大的摩天轮是什么地方？
จึงแปลว่า ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ๆอันนั้นคือสถานที่อะไร ประโยคต่อมา
那里是曼谷最新最大的河边夜市，叫做เอเชียทีค
ตรงนั้นคือตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่และใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ชื่อว่าเอเชียทีค น่าหลี่ ที่นั่น หรือเราจะใช้คำว่าน่าก็ได้ค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าที่นี่ เราก็ใช้คำว่า这里หรือ这ชื่อเป็นหรือคือม่านกู กรุงเทพมหานครจุ้ยที่สุดชินใหม่จุ้ยชินใหม่ที่สุดจุ้ยต้าใหญ่ที่สุดเตอะที่หรือของ การใช้เตอะนะคะ ข้างหลังเตอะตัวนี้จะต้องเป็นคำนาม และข้างหน้าเตอะจะเป็นคำที่มาขยายคำนามอีกทีหนึ่งเหอเปียนเย่ชื่อ ตลาดกลางคืนริมน้ำ เหอ แม่น้ำ เปียน ริมฝั่ง เย่ กลางคืน ชื่อ ตลาด มาจากคำว่าชื่อฉาง เหอเปียนเย่ชื่อ ตลาดกลางคืนริมน้ำ最大的河边夜市ตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหญ่ที่สุด最新的河边夜市ตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่ที่สุด最新最大的河边夜市ตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่และใหญ่ที่สุด曼谷最新最大的河边夜市ตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่และใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ那里是曼谷最新最大的河边夜市ตรงนั้นคือตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่และใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ叫做เอเชียทีคชื่อว่าเอเชียทีคเจียวเรียกหรือชื่อจั่วเป็นเจียวจั่วเอเชียทีคชื่อว่าเอเชียทีคฟังประโยคภาษาจีนกันอีกครั้งนะคะ
那里是曼谷最新最大的河边夜市，叫做เอเชียทีค
ประโยคถัดมาค่ะ
曼谷的夜市真多，我有点分不清了。那个河边夜市是什么市场呢？
ตลาดกลางคืนของกรุงเทพเยอะจริงๆเลย ฉันแยกไม่ค่อยออกเลย ตลาดกลางคืนริมน้ำแห่งนั้นเป็นตลาดอะไรม่านกู่的夜市真多ตลาดกลางคืนของกรุงเทพเยอะจริงๆม่านกู่ กรุงเทพ เตอะ ของ เย่ กลางคืน ชื่อ ตลาด เย่ชื่อ ตลาดกลางคืนม่านกู่的夜市ตลาดกลางคืนของกรุงเทพ 真จริง มาขยายคำข้างหลัง ตัวที่แปลว่ามาก 真多เยอะจริงๆ มากจริงๆ曼谷的夜市真多ตลาดกลางคืนของกรุงเทพเยอะจริงๆ我有点分不清了ฉันแยกไม่ค่อยออกเลย我ฉัน有点นิดหน่อย เล็กน้อย分แยก不ไม่清มาจากคำว่า清楚ซึ่งแปลว่า ชัดเจน了แล้ว我有点分不清了ฉันแยกไม่ค่อยออกเลย那个河边夜市是什么市场呢ตลาดกลางคืนริมน้ำแห่งนั้นเป็นตลาดอะไร那个แห่งนั้น หากเราใช้คำว่าแห่งนี้เราจะใช้คำว่า这个个ในที่นี้เป็นลักษณะนามของคำว่า河边夜市河边夜市ตลาดกลางคืนริมน้ำเหอแม่น้ำเปียนริมฝั่งเหอเปียนริมฝั่งแม่น้ำเย่กลางคืนชื่อตลาดเย่ชื่อตลาดกลางคืนเหอเปียนเย่ชื่อตลาดกลางคืนริมน้ำ那个河边夜市ตลาดกลางคืนริมน้ำชื่อเป็นคือ什么เป็นคำถามแปลว่าอะไร市场ตลาด什么市场ตลาดอะไรเนอะเป็นการบอกว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม
สถานีวิทยุศึกษา
那个河边夜市是什么市场呢ตลาดกลางคืนริมน้ำแห่งนั้นเป็นตลาดอะไร ประโยคนี้พูดเต็มๆได้ว่า
曼谷的夜市真多，我有点儿分不清了。那个河边夜市是什么市场呢？
ประโยคถัดมาค่ะ
这个市场位于湄南河河边，以前是个没人用的旧仓库，如今改造为又干净又漂亮的夜市了。
ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในอดีตเป็นโกดังเก่าที่ไม่มีใครใช้ มาในวันนี้ได้สร้างเป็นตลาดกลางคืนที่ทั้งสะอาดและสวยงาม这个市场位于湄南河河边ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา这นี่นี้这个แห่งนี้市场ตลาด这个市场ตลาดแห่งนี้เว่ยตำแหน่งเว่ยหยูตั้งอยู่ที่ ข้างหลังจะเป็นสถานที่นะคะเหมยหนานเหอ เหอแปลว่าแม่น้ำเหมยหนานเหอหมายถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเหอเปียนริมฝั่งน้ำ这个市场位于湄南河河边ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา 以前是个没人用的旧仓库。以前เมื่อก่อนในอดีต หากเราต้องบอกว่าอนาคตหรือทีหลังเราจะพูดว่า以后是เป็น คือ个เป็นลักษณะนามของโกดัง没人用ไม่มีใครใช้เหมยไม่เหรินคนเหมยเหรินไม่มีคนย่งใช้งานเหมยเหรินย่งไม่มีคนใช้งานเตอะของจิ้วช่างคู่โกดังเก่าจิ้วแปลว่าเก่าใช้กับสิ่งของเท่านั้นนะคะถ้าเราต้องการใช้กับคนที่แปลว่าคนแก่เราจะใช้คำว่าเหล่าเหรินช่างคู่โกดังจิ้วช่างคู่โกดังเก่าเหมยเหรินย่ง的旧仓库โกดังเก่าที่ไม่มีใครใช้以前是个没人用的旧仓库ในโกดังเก่าที่ไม่มีใครใช้如今改造为又干净又漂亮的夜市了มาในวันนี้ได้สร้างเป็นตลาดกลางคืนที่ทั้งสะอาดและสวยงาม如今ปัจจุบันหรือเราจะใช้คำว่าเซียนใจก็ได้นะคะไก่เจ้าสร้างเหวยเป็น又干净又漂亮的夜市了ตลาดกลางคืนที่ทั้งสะอาดและสวยงามโย่จุดจุดจุดโย่หมายความว่าทั้งและในที่นี้ด้านหลังของคำว่าโย่ต้องเป็นคำคุณศัพท์เท่านั้นนะคะกันจิ้งสะอาด漂亮สวยงาม又干净又漂亮ทั้งสะอาดและสวยงามเย่ชื่อตลาดกลางคืน如今改造为又干净又漂亮的夜市了มาในวันนี้ได้สร้างเป็นตลาดกลางคืนที่ทั้งสะอาดและสวยงามบทสนทนานี้เต็มๆเราจะพูดเป็นภาษาจีนว่า
这个市场位于湄南河河边，以前是个没人用的旧仓库，如今改造为又干净又漂亮的夜市了。
ประโยคถัดมาค่ะ
听起来挺有意思的。
ฟังดูน่าสนใจมากเลยทิ้งฉีหลายฟังดู
สถานีวิทยุศึกษา
ทิ้งฟังฉีหลายขึ้นมาคำคำนี้อาจไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยตรงๆได้ทิ้งฉีหลายจะหมายความถึงฟังดูทิ้งมาก有意思น่าสนใจ 挺有意思น่าสนใจมาก เตอะเป็นการเน้นย้ำความสำคัญของคำว่า有意思
听起来挺有意思的。
ฟังดูน่าสนใจมากเลย ประโยคถัดมาค่ะ
因为河边夜市的面积很大，现在已经成为亚洲最大的夜市了。
เนื่องจากตลาดกลางคืนริมน้ำมีพื้นที่กว้างมาก ปัจจุบันได้กลายเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียแล้ว อินเว่ยเนื่องจาก เพราะว่าเหอเปียนเย่ชื่อตลาดกลางคืนริมน้ำ เตอะของ เมียนจี พื้นที่ เหินต้า กว้างมาก เหิน มาก ต้า ใหญ่หรือกว้างขวาง因为河边夜市的面积很大เนื่องจากตลาดกลางคืนริมน้ำมีพื้นที่กว้างขวางมาก现在已经成为亚洲最大的夜市了ปัจจุบันได้กลายเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียแล้ว现在ปัจจุบัน หรือเราจะใช้คำว่า如今ที่เราเพิ่งเรียนไปก็ได้นะคะอีจิงแล้ว เรามักจะเห็นคำว่าอีจิงคู่กับคำว่าเลแสดงว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นไปแล้วหรือผ่านไปแล้วนั่นเองค่ะเฉิงเหวย กลายเป็นย่าโจวทวีปเอเชีย โจวทวีป จุ้ยที่สุด ต้า ใหญ่ จุ้ยต้า ใหญ่ที่สุด เตอของหรือที่ เย่ชื่อตลาดกลางคืน เลอแล้ว จุ้ยต้าเตเย่ชื่อตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุด亚洲最大的夜市ตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย现在已经成为亚洲最大的夜市了หากเราต้องการพูดประโยคนี้เต็มๆ เราจะพูดว่า
因为河边夜市的面积很大，现在已经成为亚洲最大的夜市了。
ประโยคถัดมาค่ะ
我们可以坐轻轨去吗？
พวกเรานั่งรถไฟฟ้าไปได้ไหม我ฉัน我们พวกเรา可以ได้ อนุญาต坐นั่ง ในที่นี้หมายถึงโดยสารพาหนะชิงกุยรถไฟฟ้า去ไป บ่งบอกทิศทางว่าทิศทางนี้ออกไปจากตัวเรา มา ไหม เป็นประโยคคำถาม ประโยคนี้พูดเต็มๆว่า
我们可以坐轻轨去吗？
ประโยคถัดมาค่ะ
可以，不过下了轻轨之后还要搭船，我觉得开车去比较方便。
ได้สิ แต่หลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้ายังต้องโดยสารเรือ ผมคิดว่าขับรถไปสะดวกกว่า 可以ได้ บางครั้งเราจะใช้คำว่า可以เป็นการอนุญาตก็ได้นะคะ不过แต่ว่า เราจะใช้คำว่า但是ก็ได้ค่ะเซี่ยแปลว่าลง ตรงข้ามกับคำว่าช่างที่แปลว่าขึ้น ในที่นี้นะคะช่างหรือเซี่ยจะหมายถึงการที่เราโดยสารพาหนะ อย่างเช่น รถ เรือ หรือเครื่องบินจะสามารถใช้ได้หมดนะคะ เลแล้ว ชิงกุยรถไฟฟ้า之后หลังจาก下了轻轨之后หลังจากลงรถไฟฟ้า คำว่า之后นี้นะคะ เราสามารถใช้คำว่า以后ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะบอกว่า ก่อน เราจะใช้คำว่าจื้อเฉียนหรืออีเฉียน อย่างเช่นประโยคที่บอกว่าเซี่ยชิงกุยจื้อเฉียนหรือเซี่ยชิงกุยอีเฉียนจะแปลว่าก่อนลงจากรถไฟฟ้า หายเย่ายังต้อง หายยังคง เย่าต้องจำเป็น หายเย่ายังต้อง ตาในที่นี้แปลว่าโดยสารฉวนเรือ ตาฉวนโดยสารเรือ หายเย่าตาฉวนยังต้องโดยสารเรือ可以不过下了轻轨之后还要搭船ได้สิแต่หลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้ายังต้องโดยสารเรือ我觉得开车去比较方便ผมคิดว่าขับรถไปสะดวกกว่า我ฉันผม觉得แสดงความคิดเห็นหรือแสดงความรู้สึกก็ได้นะคะ开车ขับรถ车แปลว่ารถ กริยาที่ใช้กับการขับรถเราจะใช้คำว่า开开车ขับรถ去ไป开车去ขับรถไป比较ค่อนข้างแสดงถึงการเปรียบเทียบ ในที่นี้เปรียบเทียบระหว่างการขับรถไปกับการนั่งรถไฟฟ้าไปค่ะ方便สะดวกสบาย比较方便ค่อนข้างสะดวกสบายกว่า我觉得开车去比较方便ผมคิดว่าขับรถไปจะสะดวกสบายกว่า ถ้าเราต้องการจะพูดว่า ได้สิแต่หลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้ายังต้องโดยสารเรือผมคิดว่าขับรถไปสะดวกกว่าภาษาจีนเราใช้คำว่า
可以，不过下了轻轨之后还要搭船，我觉得开车去比较方便。
ประโยคถัดมาค่ะ
我想坐那个摩天轮，星期六晚上你可以带我去吗？
ฉันอยากนั่งชิงช้าสวรรค์อันนั้น วันเสาร์กลางคืน เธอพาฉันไปได้ไหม 我ฉัน 想ต้องการหรืออยาก 坐นั่ง那个อันนั้น 个เป็นลักษณะนามของชิงช้าสวรรค์ ถ้าเราต้องการพูดว่าอันนี้ เราจะใช้คำว่าเจ้อเก้อหมอเทียนหลุน ชิงช้าสวรรค์ หลุนตัวเดียวแปลว่าล้อ เทียน แปลว่าฟ้า ท้องฟ้า หรือสวรรค์นั่นเองค่ะ หมอ ตัวนี้นะคะ หมายถึงมอเตอร์ของเครื่องยนต์ หมอเทียนหลุน ชิงช้าสวรรค์那个摩天轮ชิงช้าสวรรค์อันนั้น我想坐那个摩天轮ฉันอยากนั่งชิงช้าสวรรค์อันนั้น
สถานีวิทยุศึกษา
星期六晚上你可以带我去吗วันเสาร์กลางคืนเธอพาฉันไปได้ไหม星期六วันเสาร์星期แปลว่าสัปดาห์六คือเลข6星期六หมายถึงวันเสาร์ถ้าเราจะพูดว่าวันจันทร์เราสามารถใช้คำว่า星期一วันอังคาร星期二วันพุธ星期三วันพฤหัส星期四วันศุกร์星期五วันเสาร์星期六วันอาทิตย์ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะคะ สามารถใช้คำว่า星期日หรือ星期天ได้ทั้งสองคำค่ะ晚上กลางคืน ถ้ากลางวันเราจะใช้คำว่า白天白สีขาวเทียนท้องฟ้า白天ในขณะที่ท้องฟ้าสีขาว ซึ่งก็หมายถึงกลางวันนั่นเองค่ะ晚上กลางคืน นี้ คุณ可以ได้ อนุญาตใต้นำไป พาไป我ฉัน去ไปมาได้ไหม星期六晚上你可以带我去吗วันเสาร์กลางคืนเธอพาฉันไปได้ไหม ฉันอยากนั่งชิงช้าสวรรค์อันนั้น วันเสาร์กลางคืนเธอพาฉันไปได้ไหม
我想坐那个摩天轮，星期六晚上你可以带我去吗？
ประโยคสุดท้ายของบทนี้ค่ะ
当然可以。
ได้แน่นอน ตั้งหรัน แน่นอน可以ได้
当然可以。
ได้แน่นอน เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ ชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ๆอันนั้นคือสถานที่อะไร那个大大的摩天轮是什么地方？
那个大大的摩天轮是什么地方？
ตรงนั้นคือตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่และใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ชื่อว่าเอเชียทีค那里是曼谷最新最大的河边夜市，叫做 Asiatique。那里是曼谷最新最大的河边夜市，叫做 Asiatique。
ตลาดกลางคืนของกรุงเทพเยอะจริงๆเลย ฉันแยกไม่ค่อยออกเลย ตลาดกลางคืนริมน้ำแห่งนั้นเป็นตลาดอะไร曼谷的夜市真多，我有点分不清了。那个河边夜市是什么市场呢？曼谷的夜市真多，我有点分不清了。那个河边夜市是什么市场呢？
ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในอดีตเป็นโกดังเก่าที่ไม่มีใครใช้ มาในวันนี้ได้สร้างเป็นตลาดกลางคืนทั้งสะอาดและสวยงาม这个市场位于湄南河河边，以前是个没人用的旧仓库，如今改造为又干净又漂亮的夜市了。这个市场位于湄南河河边，以前是个没人用的旧仓库，如今改造为又干净又漂亮的夜市了。
ฟังดูน่าสนใจมากเลย听起来挺有意思的。听起来挺有意思的。
เนื่องจากตลาดกลางคืนริมน้ำมีพื้นที่กว้างมาก ปัจจุบันได้กลายเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียแล้ว因为河边夜市的面积很大，现在已经成为亚洲最大的夜市了。因为河边夜市的面积很大，现在已经成为亚洲最大的夜市了。
พวกเรานั่งรถไฟฟ้าไปได้ไหม我们可以坐轻轨去吗？我们可以坐轻轨去吗？
ได้ แต่หลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้ายังต้องโดยสารเรือ ผมคิดว่าขับรถไปสะดวกกว่า可以，不过下了轻轨之后还要搭船，我觉得开车去比较方便。可以，不过下了轻轨之后还要搭船，我觉得开车去比较方便。
ฉันอยากนั่งชิงช้าสวรรค์อันนั้น วันเสาร์กลางคืนเธอพาฉันไปได้ไหม我想坐那个摩天轮，星期六晚上你可以带我去吗？
我想坐那个摩天轮，星期六晚上你可以带我去吗？
ได้แน่นอน 当然可以。当然可以。
ต่อมาเราจะมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจของบทนี้กันนะคะ ชิงช้าสวรรค์
摩天轮，摩天轮。
สถานที่
地方，地方。
ใหม่
新，新。
ริมน้ำ
河边，河边。
ตลาดกลางคืน
夜市，夜市。
นิดหน่อย
有点儿，有点儿。
แยก
分，分。
ชัดเจน
清，清。
แม่น้ำเจ้าพระยา
湄南河，湄南河。
ในอดีต
以前，以前。
เก่า
旧，旧。
โกดัง
仓库，仓库。
ปัจจุบัน
如今，如今。
สร้าง
改造，改造。
เป็น
为，为。
สะอาด
干净，干净。
สวยงาม
漂亮，漂亮。
น่าสนใจ
有意思，有意思。
พื้นที่
面积，面积。
ทวีปเอเชีย
亚洲，亚洲。
รถไฟฟ้า
轻轨，轻轨。
สะดวก
方便，方便。
ต่อมาเรามาฟังประโยคและวลีที่น่าสนใจกันนะคะ ตรงนั้นคือตลาดกลางคืนริมน้ำที่ใหม่และใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ
那里是曼谷最新最大的河边夜市。那里是曼谷最新最大的河边夜市。
ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
这个市场位于湄南河河边。这个市场位于湄南河河边。
หลังจากที่ลงจากรถไฟฟ้ายังต้องโดยสารเรือ
下了轻轨之后还要搭船。下了轻轨之后还要搭船。
สุดท้ายนี้เรามาฟังเกร็ดวัฒนธรรมไทยจีนกันนะคะ ในวันนี้ดิฉันขอเสนอ ชุมชนศิลปะ 798 ชุมชนศิลปะ 798 เป็นชุมชนศิลปะขนาดใหญ่ในเขตเฉาหยาง ที่อยู่ใจกลางมหานครปักกิ่ง ซึ่งแต่เดิมสถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของทหาร
สถานีวิทยุศึกษา
หลังจากที่โรงงาน 798 เปลี่ยนมาเป็นชุมชนศิลปะแล้ว ศิลปิน สถาปนิก นักออกแบบตกแต่ง และกลุ่มวัฒนธรรมหลายกลุ่ม ได้ทยอยกันเข้ามาเช่าพื้นที่เพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะกันอย่างมากมาย และนอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2545 บรรดาศิลปินในชุมชนศิลปะ 798 ต่างตกลงร่วมกันว่าจะเปิดสถานที่ของตัวเองให้ประชาชนเข้าชมโดยสะดวก และไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆ เพราะต้องการให้ประชาชนได้สัมผัสตัวศิลปินในขณะที่กำลังสร้างสรรค์งานศิลปะของตนได้อย่างสะดวก ในปีพุทธศักราช 2546 นิตยสารไทมส์ยกย่องให้กรุงปักกิ่งเป็นหนึ่งใน 22 เมืองศูนย์กลางทางศิลปะ และในปีพุทธศักราช 2547 นิตยสารฟอร์จูนได้ยกย่องให้กรุงปักกิ่งเป็นหนึ่งใน 20 เมืองที่มีศักยภาพในการพัฒนามากที่สุดในโลก โดยที่ 798 เป็นปัจจัยหลักในการนำไปพิจารณาตำแหน่งเหล่านี้ ปัจจุบันชุมชนศิลปะ 798 มีศิลปินเข้ามาตั้งสำนักงานและสร้างบ้านแล้วกว่า 2,500 คน จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ บทเรียนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับในวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน各位听众，下次再见。สวัสดีค่ะ
各位听众，下次再见。สวัสดีครับ。